สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับความคาดหวังจากคนรอบข้างไว้มากมายเหลือเกิน หรือว่าบางทีก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับการพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจนะครับ คนจำนวนมากเคยผ่านจุดนั้นกันมาแล้วครับ แล้วก็คำถามก็คือ เราจะหยุดแบกรับความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างไร เพื่อที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้อย่างแท้จริงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เจ็ด วิธีที่จะช่วยให้คุณเลิกสนใจในสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตของคุณ และมันก็ไม่ควรที่จะเป็นที่สนใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็หันมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ข้อหนึ่ง จำไว้ว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนแต่เป็นสิ่งที่ชั่วคราวนะครับ หลายครั้งที่เราจมอยู่กับปัญหากับความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งความสุขที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ จนเราลืมไปว่าทุกสิ่งล้วนแต่เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่หนักอึ้ง หรือว่าความสุขที่หอมหวาน ล้วนแต่มีวันสิ้นสุดลงเสมอ ลองคิดดูสิครับ ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต ตอนนั้นคุณอาจจะคิดว่ามันจะไม่มีวันผ่านไปได้เลย มันต้องอยู่กับคุณตลอดไป แต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปใช่ไหมครับ เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆ มันก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปเช่นเดียวกัน การรู้แล้วก็เข้าใจถึงความไม่แน่นอนนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ใส่ใจหรือว่าปล่อยให้ไร้ความหมายไปเลยนะครับ แต่ว่ามันคือการทำให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะก้าวผ่านมันไปได้เสมอ และเมื่อรู้ว่าทุกอย่างล้วนชั่วคราว เราก็จะหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรามากขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ไม่ยึดติดกับอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไป เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราจะเหลืออยู่ก็คือประสบการณ์ และก็บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ต่างหากล่ะครับ ข้อสอง ไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้นหรอก เพราะเขาก็มีชีวิตของตัวเองกันทั้งนั้น อาจจะฟังดูแรงไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันคือความจริงที่หลายคนมองข้ามไป หรือไม่ก็ไม่อยากที่จะยอมรับนะครับ คนเรามักจะคิดว่าคนอื่นกำลังจับจ้องเราอยู่ตลอดเวลา กำลังวิพากษ์วิจารณ์เรา กำลังตัดสินเรา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่ต่างก็ยุ่งอยู่กับชีวิตของตัวเอง ยุ่งอยู่กับปัญหาของตัวเอง ความฝันของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญ และก็รับผิดชอบต่อชีวิตของเขาเองในแต่ละวันนะครับ ลองคิดถึงตัวเราเองก็ได้นะครับ คุณใช้เวลามากแค่ไหนกันในการคิดถึงชีวิตของคนอื่น อาจจะแค่นิดหน่อยเท่านั้นใช่ไหมครับ แป๊บเดียวคุณก็ลืมแล้ว แป๊บเดียวคุณก็ต้องเอาความคิด เอาพลังงานของคุณไปใช้ทำมาหากิน หรือไม่ก็เอาไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตัวเองที่คุณจะต้องทำ คนอื่นก็เป็นแบบนั้นแหละครับ พวกเขาอาจจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเราบ้าง แต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเขายาวนานขนาดเท่าที่คุณคิดหรอกครับ การรู้และเข้าใจถึงเรื่องนี้จะช่วยปลดปล่อยคุณจากภาระที่คุณต้องคอยสร้างภาพลักษณ์ หรือว่าทำตัวให้สมบูรณ์แบบในสายตาของคนอื่น เพราะว่าเมื่อคุณเข้าใจว่าไม่มีใครมานั่งใส่ใจรายละเอียดชีวิตของคุณมากมายขนาดนั้น คุณก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น กล้าทำในสิ่งที่อยากทำ โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดยังไงนะครับ ข้อสาม คนเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันทุกคน ยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบคุณนะครับ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับบางคน แต่ว่ามันเป็นอิสระสำหรับอีกหลายคนนะครับ โลกนี้มีคนเป็นหลายพันล้านคน และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะถูกใจทุกคน หรือว่าทุกคนจะถูกใจเรา การพยายามทำให้ทุกคนชอบเรานั้น เป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยเปล่าๆนะครับ บางคนอาจจะคลิกกับคุณ บางคนอาจจะไม่คลิก การที่คุณไม่ถูกใจใคร หรือว่าใครไม่ถูกใจคุณ มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณมีอะไรผิดพลาด หรือว่าพวกเขามีอะไรผิดพลาดนะครับ มันแค่หมายความว่าคุณกับคนคนนั้นอาจจะไม่ได้มีเคมีที่ตรงกันก็เท่านั้นเองครับ การยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเรา มันจะช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความกดดันที่คุณต้องคอยเอาอกเอาใจ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ คุณจะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็หันมาให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ กับคนที่เข้าใจคุณ แล้วก็ยอมรับในตัวตนของคุณมากกว่านะครับ ข้อสี่ การไม่สนใจไม่ใช่การบอกให้ตัวเองเฉยเมยต่อโลกนี้ เฉยเมยต่อผู้คนทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการสบายใจที่จะแตกต่างจากคนอื่นต่างหาก หลายคนเข้าใจผิดว่าคำว่าไม่สนใจหมายถึงการไม่แคร์อะไรเลย ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรับผิดชอบ หรือว่าทำตัวเป็นคนเย็นชา นั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงนะครับ การไม่สนใจในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่แยแสต่อโลก หรือว่าทำตัวแห้งแล้งต่อคนอื่น แต่ว่ามันคือการเลือกที่จะสนใจแต่ในสิ่งที่สำคัญจริงๆ และก็ไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นมาบั่นทอนจิตใจของเรานะครับ มันคือการที่คุณกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่คิดเหมือนคุณก็ตาม มันคือการที่คุณรู้สึกสบายใจกับความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูแปลกแยกหรือว่าแตกต่างจากบรรทัดฐานทางสังคมแค่ไหนก็ตาม การที่คุณไม่สนใจความคาดหวังของคนอื่น ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าคุณผิดอะไรนะครับ แต่หมายความว่าคุณรู้จักตัวเองดีพอ และคุณกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของตัวคุณเองเท่านั้นเองครับ ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชมเนื้อหาพัฒนาตัวเองแนวนี้ และก็อยากจะอ่านบทความที่เรียบเรียงจากสคริปต์ของ อี พี ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ และทุกๆ อี พี ในช่องนี้อีกมากกว่า หกร้อยห้าสิบ อี พี ในรูปแบบของไฟล์ PDF ซึ่งก็เป็นไฟล์ Ebook ประเภทหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้นะครับ ค่าสมาชิกเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท นอกจากจะได้อ่านบทความครบทุก อี พี แล้วก็ยังจะได้ชมคลิปเนื้อหาพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกอีกด้วยนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มสมาชิกเลยนะครับ ข้อห้า สร้างชีวิตที่คุณชอบ ชอบชีวิตที่คุณมี ชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็เลิกกังวลเรื่องของคนอื่น ลองหลับตาแล้วก็จินตนาการถึงชีวิตที่คุณอยากจะมีสิครับ มันเป็นอย่างไร คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้สึกอย่างไร เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่น ไม่ใช่การพยายามที่จะมีทุกอย่างเหมือนกับคนอื่น แต่ว่ามันคือการสร้างชีวิตในแบบที่คุณรู้สึกถึงความสุข และก็ความพึงพอใจนะครับ ในเวลาเดียวกันการรู้จักชื่นชมในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ บางทีเรามัวแต่มองหาสิ่งที่ขาดหายไปจนลืมไปว่าเรามีอะไรอยู่ดีๆมากมายรอบตัว ทั้งคนรัก ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน สุขภาพที่ดี หรือแม้กระทั่งกาแฟยามเช้าแก้วโปรดสักแก้วหนึ่ง การที่เราคอยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือว่ามัวแต่สนใจว่าคนอื่นมีอะไร คนอื่นทำอะไร คนอื่นได้อะไร จะทำให้เราไม่มีวันพอใจในสิ่งที่เรามี และเราจะรู้สึกขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา ลองหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง สร้างชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ชีวิต ชื่นชมแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่คุณมี และปล่อยวางเรื่องของคนอื่นไปบ้าง เพราะว่าชีวิตของคุณคือสิ่งที่คุณสามารถควบคุม และก็สร้างสรรค์มันขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับ ข้อ หก อย่ารับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่คุณจะไม่รับคำแนะนำจากพวกเขา ประโยคนี้จริงแท้แล้วก็ทรงพลังกับชีวิตของคุณมากนะครับ คนเรามักจะรู้สึกเจ็บปวดกับคำวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันมาจากคนที่เราไม่รู้จักดี หรือไม่ก็ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ หรือว่าเราไม่ได้เคารพในความคิดของพวกเขาเลย แต่ทำไมเราถึงยังให้คุณค่ากับคำพูดเหล่านั้นมากเกินไป ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า คนคนนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตของฉันมากแค่ไหน หรือว่าเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ฉันมากพอที่จะให้คำแนะนำแก่ฉันได้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่หรือว่าไม่แน่ แล้วทำไมคุณถึงต้องให้ความสำคัญกับคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นด้วยล่ะครับ ลองนึกถึงนักกีฬามืออาชีพ พวกเขาจะรับฟังคำแนะนำจากโค้ชที่เชี่ยวชาญและก็ผ่านประสบการณ์มามากมายเท่านั้น พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนดูที่ไม่เคยลงสนามจริง การที่คุณเลือกที่จะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่คุณเคารพ แล้วก็เชื่อถือในสติปัญญาของพวกเขาเท่านั้น มันจะช่วยปกป้องคุณจากพลังงานลบที่ไม่จำเป็น แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาจากคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ ข้อ เจ็ด เลิกมองหาการยอมรับจากคนอื่น คุณค่าและความหมายของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเห็นด้วย หรือว่าการยอมรับจากคนอื่นแต่อย่างใดนะครับ นี่คือหัวใจของการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริง เรามักจะถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กว่า ต้องทำตัวดีๆ ต้องเป็นที่รักของทุกคน ต้องเก่ง ต้องประสบความสำเร็จ เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ว่าความจริงแล้วคุณค่าในตัวคุณนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่นเลย แม้แต่น้อย คุณค่าของคุณมาจากภายในตัวของคุณเอง มันมาจากสิ่งที่คุณเป็น จากสิ่งที่คุณเชื่อ จากสิ่งที่คุณทำ และสิ่งที่คุณให้แก่โลกใบนี้ การที่เราคอยวิ่งไล่ตามการยอมรับจากภายนอก มันก็เหมือนกับการสร้างบ้านบนผืนทรายนะครับ มันไม่มั่นคง และก็พร้อมที่จะพังทลายได้ทุกเมื่อที่การยอมรับนั้นหายไป ลองหันกลับมามองตัวเอง คุณคือใคร คุณมีดีอะไร คุณภูมิใจอะไรในชีวิตของตัวเอง การที่คุณรู้จักคุณค่าในตัวเองอย่างถ่องแท้ จะทำให้คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยการยอมรับจากภายนอกอีกต่อไป คุณจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ และคุณจะกล้าพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือก ไม่ใช่ชีวิตแบบที่คนอื่นเลือกให้หรือว่ากำหนดให้ การรู้คุณค่าในตัวเองคืออิสรภาพที่แท้จริงของคนเรานะครับ ชีวิตของเราทุกคนมีค่าและก็มีความหมายในแบบของตัวเอง การหยุดสนใจในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ใส่ใจโลกนะครับ แต่ว่ามันหมายถึงการที่เราเลือกที่จะปกป้องพลังงานและจิตใจของเรา เพื่อนำไปใช้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ กับชีวิตของเรา และเมื่อเราทำแบบนั้นได้ เราก็จะค้นพบว่าชีวิตมีอิสระและก็มีความสุขมากกว่าที่เราเคยจินตนาการเอาไว้มากเลยนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าช่องนี้มีการเปิดรับสมาชิกด้วยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้อ่านบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของคลิปในช่องนี้ทุกคลิปครบทั้งหมดไม่มีตกหล่นมากกว่า หกร้อยห้าสิบ บทความทรงคุณค่านะครับ เป็นเนื้อหาที่ผ่านการคัดเลือกและก็เรียบเรียงอย่างพิถีพิถันโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่องนี้นะครับ เพื่อให้คุณอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่าเป็นไฟล์ Ebook นะครับทำให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งมากขึ้น ให้คุณพัฒนาตัวเองเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นและก็มากขึ้นทุกวันนะครับ ใครที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ก็อย่าพลาดการสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ คุ้มค่าอย่างแน่นอน เหมือนกับคุณมี Ebook ดีๆหลายร้อยตอนเอาไว้อ่านนะครับ และพิเศษสุดคุณก็จะได้ดูคลิปที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้อีกด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ